สวัสดีครับพี่น้องชาวเกษตรทุกท่านครับผม ครับการทำเกษตรผสมผสานมันก็มีกิจกรรมให้เราทำหลายๆอย่างนะครับ ควบคู่กันไป และกิจกรรมที่เราจะทำในวันนี้ก็คือเราขุดบ่อมาได้ เดือนกว่าๆแล้วเราก็เติมน้ำมาแล้วก็ฝนตกลงมาตอนนี้ก็มีปริมาณมากพอสมควร เราก็ได้ลงบัวแล้วก็เพิ่มออกซิเจนให้น้ำเรียบร้อยแล้วครับวันนี้เราจะ ไปซื้อปลากันครับเราจะไปซื้อปลาเพื่อมาปล่อยในสระ ในบ่อในคลองของเรา ให้มันเจริญเติบโตเป็นอาหารเลี้ยงเรา เหลือเราก็เอาไปขาย เดี๋ยววันนี้เราจะพาเพื่อนๆไปดูครับว่าเราจะไปซื้อปลาที่ไหนแล้วก็เราจะพาทำกิจกรรม กับสวนเกษตรผสมผสานของเราหลังจากที่เราปล่อยปลาแล้วเราก็จะมาทำค้างเพื่อที่จะไปปลูก ฟักทองปลูกแตงไทย ที่เราเพาะเอาไว้นะครับผม ก็ หัดทำแล้วก็เรียนรู้กันไปครับ มือใหม่กัน คือทุกคนที่เป็นมืออาชีพเขาก็เริ่มสตาร์ทมาจากการเป็นมือใหม่ทั้งนั้นเพราะฉะนั้น เราต้องลองทำครับเราต้องลงมือทำเราถึงจะรู้ปัญหาพอเรารู้ปัญหาแล้วเราก็รู้วิธีการแก้ ปัญหาก็เหมือนกับข้อสอบครับผม หากเราสอบ ผ่าน เราก็ได้เลื่อนชั้นหากเราสอบไม่ผ่านเราก็ หาข้อมูลเพิ่มเติมแล้วก็หาวิธีการแก้ไขจนมันผ่าน โอเคครับเดี๋ยววันนี้เราไปลุยกิจกรรมกันเลยดีกว่าครับผม ไปครับ เดี๋ยวไปเอาปลาแรดเผือกเราที่ไร่มาที่บ้านมาใส่
กินเขาอะ
ปลาแรดมากินพืช
กินพืชตายแหละ
กบ ครับวันนี้เรามา ซื้อปลาไปลงที่ไร่นะครับ
เออมาเอากบไปได้
ซื้อปลาไปปล่อยที่ไร่กันวันนี้ นี่ครับ เบอร์โทร โอเคครับตอนนี้เราก็เดินทางมาถึง ไร่ของเราแล้วก่อนที่เราจะปล่อยปลานะครับเราจะต้องนำปลามาแช่น้ำ สัก 10-20 นาที เพื่อให้ปลาได้ปรับสภาพ กับน้ำใหม่ก่อนนะครับผม เราสภาพปรับอุณหภูมิ เวลาเราปล่อยมันก็จะได้รอด อันนี้ก็จะเป็นปลาที่เรานำมาปล่อยก็มีปลาทับทิมปลานิล แล้วก็ปลาดุก ชึบ โอเค ครับแช่ไว้ก่อนนะครับ ให้เขาปรับสภาพน้ำ ปรับอุณหภูมิ ก่อนแล้วเราค่อยปล่อยลงบ่อ ครับเพื่อนๆตอนนี้เราก็ทำซุ้มไม้เลื้อยนะครับผมอันนี้เป็นซุ้มแรกของเรานะครับหัดทำลองทำทดลองทำไปก็ลองผิดลองถูกไปครับก็มีปัญหานิดหน่อยกับเรื่องตะข่ายนะครับผม เพราะว่าพอดียังไม่ทันได้ ศึกษาในการขึงตะข่ายครับ ดันไปขึงใส่เชือกด้านบนจริงๆมันต้องใส่เชือกด้านบนกับด้านล่างพร้อมกันนะครับผม อันนี้อาจจะยังไม่ตึง พอก็ไม่เป็นไรครับ งานนี้งานแรกนะครับผมแล้วตอนนี้เรากำลังเตรียมดินเอาไว้ครับว่าเราเพาะกล้าไว้แล้วอีกประมาณ7วันก็น่าจะได้เอามาลงเพราะฉะนั้นเราก็เตรียมผสมปุ๋ยเตรียมดินเอาไว้ปลูกเขา ในดินนี้ก็จะมีพวกอินทรีย์วัตถุก็พวกขุยมะพร้าวแกบเผา แล้วก็มีขี้หมูขี้วัวใส่ลงไปนะครับเราก็จะทำการคลุกเคล้าให้เข้ากันแล้วก็ รดน้ำหมักทิ้งไว้ ประมาณอาทิตย์หนึ่ง เราก็ จะเอากล้าที่เราเพาะไว้ลองมาปลูกครับผม ชุดนี้เราจะลงฟักทองกับ แตงไทยครับ ทดลองครับผมทุกอย่างเราทดลองได้ลองผิดลองถูกกันไปเดี๋ยวเราก็รู้เองครับว่าไหนดีอันไหนไม่ดีเราเจอปัญหาอะไรพอเจอปัญหาเดี๋ยวเราก็ หาทางแก้ไขแล้วก็มันเป็นบทเรียนของเรา ถ้าเราไม่เจอปัญหาเลยเราก็จะไม่รู้จักแก้ไขมันนะครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาเตรียมดินกันต่อครับผมอ่ะ เราก็ขุดดินขึ้นมาแล้วก็โรยอินทรีย์วัตถุแล้วก็ทุกอย่างที่เราอยากผสมลงไปนะครับ แล้วก็สับไปสับมาเหมือนผสมปูน นี่เราก็สับผสมกันก่อนแล้วเดี๋ยว สับมาอีกรอบหนึ่ง
ไปกินน้ำ
เสร็จแล้วเราก็จะลดน้ำหมัก เอาไว้
ไปกินน้ำไปกินน้ำไปกินน้ำ
นี่เดี๋ยวเรามาดูผลกันนะครับว่ามันจะออกมาเป็นอย่างไร
ไปกินน้ำ
โอเคครับทุกคนหลังจากที่เราเหน็ดเหนื่อยกับกิจกรรมในวันนี้มาทั้งวันแล้ว ตอนเย็นๆอย่างนี้เราอาบน้ำอาบท่า ลงไปเล่นน้ำคลองที่เรามีให้ชื่นใจแล้วก็สนุกสนานกันไป หลังจากนั้นเราก็จะมาเดินเล่น มาดูนู่นดูนี่ ภายในสวนของเรา ให้มันสดชื่นครับผมและนี่ก็คือวิถีของการทำเกษตรแบบผสมผสานหรือวิธีการ ใช้ชีวิตแบบพอเพียงนะครับผม กลางวันเราก็ทำงานให้เหมือนการอยู่บ้านทำงานให้มีความสุข ตอนเย็น เลิกจากงานที่เราทำแล้วเราก็ออกมาเดินเล่นสูดอากาศบริสุทธิ์ มาชมพระอาทิตย์ตกไม่ต้องมาวุ่นวายกับ รถลา ไม่ต้องมาแข่งขันในการจับจ่ายใช้สอย นี่แหละครับคือวิถีเกษตรแบบพอเพียงที่เรากำลังทำกันอยู่ โอเคครับผมยังไงคลิปนี้ก็หากมีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า เดี๋ยวมีอะไรใหม่ๆเราจะมาอัปเดตกันเรื่อยๆและเราก็จะมาทดลองทำเกษตรผสมผสานไปด้วยกันนะครับผม เพื่อนๆท่านไหนมีอะไรแนะนำก็ เขียนมาใต้คอมเมนต์นี้เลยนะครับผม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าเดี๋ยวเราจะ ลาไปด้วยบรรยากาศยามเย็นของที่ไร่ของเรานะครับ โอเคครับบ๊ายบายครับ เจอกันใหม่ครับผมนี่ครับเป็นเวลา 18 นาฬิกา แดดอ่อนๆกำลัง ลาลับขอบฟ้า เสียงนกเสียงกาก็กำลังบินกลับรัง พื้นที่กำลังปรับปรุง ความสุขคือการได้เดินสูด อากาศที่บริสุทธิ์ ดูพื้นที่สีเขียวให้สบายตา นี่แหละครับคือชีวิต แล้วเจอกันใหม่ครับเพื่อนๆทุกคน